หนูน้อยหมวกแดงที่ไม่ได้ตัวเล็กแล้ว เป็นเด็กสาววัยรุ่นที่ฉลาดมาก และฝึกศิลปะป้องกันตัวจากคุณยาย ซึ่งเป็นอดีตสายลับเก่า เธอได้รับภารกิจลับให้ไปส่งขนมปริศนาให้ยายที่บ้านกลางป่า ซึ่งจริงๆ คือ อุปกรณ์ไฮเทคสำหรับป้องกันตัวจากหมาป่าผู้ชั่วร้าย หมาป่ากล้ามโตแอบปลอมตัวเป็นคุณยาย แต่อย่างที่รู้กันหนูน้อยหมวกแดงฉลาดมาก เธอสังเกตเห็นว่า ยายของเธอวันนี้ดูมีกล้ามแขนใหญ่มาก และมีเคราที่โกนไม่เกลี้ยง ยายบอกว่าที่มีกล้ามใหญ่ เพราะว่ากินนมและยกน้ำหนักทุกวันเลย แต่แล้วหมาป่าก็พลาด หลุดปากพูดว่า ยายหิวแล้ว ขอกินหน่อย หนูน้อยหมวกแดง ยิ้มมุมปากแล้วกดปุ่มลับบนตะกร้า ตะกร้าขนมเปิดออกมาเป็นอาวุธไฮเทค หนูน้อยใช้ปืนขนมปัง ยิงใส่หมาป่า ขณะที่หมาป่าก็ใช้พลังหมัดเนื้อวัวสวนกลับ ทุกอย่างกลายเป็นการต่อสู้สุดฮา จนกระทั่งคุณยายตัวจริงโผล่มาพร้อมปืนฉีดน้ำพริกเผา สุดท้ายหมาป่าต้องยอมแพ้และยอมรับว่าเขาไม่ได้จะกินใคร แต่จริงๆ เป็นนักเพาะกายที่แค่อยากชนะการแข่งขัน กินซาลาเปา แต่ไม่มีเงินซื้อ เลยวางแผนปล้นขนมของยาย หนูน้อยหมวกแดง ถอนหายใจ เอางี้ละกัน ฉันจะให้ขนม แต่ต้องมาสอน ฉันเล่นกล้ามเป็นการแลกเปลี่ยน และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา หนูน้อยหมวกแดงกับหมาป่ากล้ามโต กลายเป็นคู่หูออกกำลังกาย และเปิดฟิตเนสแห่งแรกในป่าใหญ่